คุณทราบไหมว่ารถมากกว่า ห้า ปีขึ้นไปเข้าศูนย์หรือเข้าอู่ดีกว่ากัน ทางลูกค้าสามารถเลือก ว่าลูกค้ามีกำลังในการซ่อมบำรุงเท่าไหร่ เพราะเราอะไหล่ ที่อู่ใช้เนี่ยก็จะสามารถเลือกตั้งแต่สำหรับทางเลือกที่เข้าศูนย์บริการนะครับ ก็ศูนย์บริการดีตรงไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่า สำหรับอู่ก็จะมีอู่แบบหลายเกรดหลายอย่างนะครับ ซ่อมบำรุงทั่วไปตรวจเช็คระยะนะฮะแก้ปัญหา ทั่วไปของรถยนต์นะครับ กับอีกอย่างนึงคืออู่ที่ modify เครื่องยนต์หรือว่าอัปเกรดรถยี่ห้อนั้นๆที่ลูกค้าต้องการให้ มีประสิทธิภาพ หรือความแรงของเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นข้อดีของอู่ก็คือเวลารถ ที่มีอายุมากกว่า ห้า ปีแล้วเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนชิ้นอะไหล่อะไรก็แล้วแต่นะฮะทางลูกค้านะครับสามารถเลือกว่าลูกค้ามีกำลังในการซ่อมบำรุงเท่าไหร่เพราะเราอะไหล่ ที่อู่ใช้เนี่ยก็จะสามารถเลือกตั้งแต่เป็นของแท้ห้างเบิกใหม่ อย่างที่สองคือเป็นของ ใหม่โรงงานนะครับหรือว่าของเทียบเท่า นะครับ แล้วก็อย่างที่สามก็คือเป็นอะไหล่แท้ถอดหรือว่าอะไหล่มือสองนะครับ ซึ่งแล้วแต่กำลังของลูกค้าว่าอยากได้แบบไหนสำหรับทางเลือกที่เข้าสู่ในการนะครับ ก็ศูนย์บริการดีตรงไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความสามารถนะครับเฉพาะทางของยี่ห้อนั้นๆที่ท่านลูกค้า เลือกใช้อยู่นะครับ ไม่ว่างานซ่อมบำรุงหรือว่าเปลี่ยนชิ้นอะไหล่นะครับ เกรดของแท้ต้องดีที่สุดอยู่แล้วนะครับผม แต่ เมื่อหลังจาก ห้า ปีไปแล้วนะฮะรถก็ต้องมีการเสียค่าบริการตรวจเช็ค maintenance ทั่วไป เพราะหลังจากที่หมดตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าแรงที่ค่อนข้างที่ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าทางศูนย์บริการเนี่ยเขาคิด ค่าแรงในการตรวจเช็คเนี่ยอย่างสมมุติว่าตรวจเช็คตามระยะนะครับ ก็จะคิดเป็นชั่วโมงงานเหมานะครับ ก็ตรวจเช็คทั้งหมดเนี่ย ก็ค่อนข้างจะราคาแรงนิดนึงนะครับ ไม่รวมกับ ผลิตภัณฑ์หรือของเหลวที่ลูกค้าต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ข้อดีเขาก็คือมีการรับประกันที่ชัดเจนนะครับ จากยี่ห้อนั้นเลยนะครับ ว่าลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าเปลี่ยนกับศูนย์มาแล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องใช้ได้นานแน่นอนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับว่าเข้าศูนย์หรือเข้าอู่ดีนะครับ เข้าศูนย์นะครับ ก็จะมีข้อดีคือเรื่องของตัวอะไหล่ที่เป็นเกรดของแท้นะครับ แน่นอน แต่ถ้าอู่เนี่ยฮะส่วนใหญ่ก็คือเป็นการ ดูแลที่ ว่องไวนะครับ ก็สามารถ ตรวจเช็ครถของท่านลูกค้าได้ รวดเร็วไม่แพ้ศูนย์บริการเหมือนกัน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ สาระความรู้ดีๆจาก Idemitsu ในช่อง Apollo Channel ผมช่างรันขอกราบสวัสดีครับผม